ปั๊บ มาตรงนี้ชึบ ปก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 ปักปัก
โอ้โห เอามาเหอะทีละอย่าง
ทีนี้
เอาออกก่อน
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว ออก มาถึงปั๊บสมมติว่า วิ่งมาถึงปั๊บวิ่งอย่างนู้นมา อ๋อ ต้องมาลายไหนลายนี้ป่ะลายนั้นถูกแล้วนะ มา ปั๊บ
ปั๊บวิ่งมาปั๊บ
หันมองหลังหน่อยปั๊บทำงานหันหน้าทางนี้ ไปปุ๊บ
ปั๊บก็ไม่ต้องปิดนะ
โอเคปั๊บไม่เป็นไรไป
ปึ๊บ
ปั๊บไม่ต้องปิดต่อปั๊บ
ขึ้น ปึ๊บ
ใส่หมวกกันน็อก
เพื่อความปลอดภัย
ใส่
ไม่ เพื่อกฎหมาย ทำถูกต้องตามกฎหมาย ช้าไป
ครับ
เอามือซ้ายทะแยงเข้าไปก่อนครับ นั่นแหละครับ
พร้อมกันนั่ง
เอาแขนเข้าไปเลยครับแล้วก็
มันตึง
มือขวาก็จับ สอกเข้าไปอีกชั้นหนึ่งครับไม่ถูกครับ
อีกชั้นหนึ่ง ยังไม่ถึง
ชั้นหนึ่งอยู่ตรงนี้
ชั้นอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้
นั่นแหละครับ
อันนี้อยู่
ใช่อยู่อันนี้ครับ
ต้องเข้าไปได้
เอาออกมาก่อนครับ
เอาแขนผมต้องเข้านี้ฮะ
ใช่ครับเอาแขนออกมาก่อนครับ
ใช่
แล้วก็จับพยายาม
เดี๋ยวนะผมเข้าพร้อมกันเลยใช่ไหม
เสร็จก็ขา
รัดขา
อย่างนี้ใช่ไหม
รัดก่อนดิ
ผมถูกแล้วใช่ป่ะ
นั่งไปเลยก็ได้ครับ
นั่งแบบนี้ใช่ไหม
ได้ครับอันข้างไหนก็ได้รัดไปก่อน
อันนี้เข้านี่
ได้ครับ
ใช่ป่ะ
แต่แล้วจับโอเคเรียบร้อยแล้วครับ
นี่เข้านี่
อยู่บนปืนครับอยู่บนปืนครับ
โอเค
แล้วก็สายเอว สายอกต้องไหมต้อง
แล้วทำเผื่อไว้หน่อย
สาย
ให้มันมีอะไรหน่อยพี่ให้ดูว่ามันจริงครับ
เสร็จวิธีการยืน
นี่แหละ
อย่างนี้
กระดกมา
เอ็นหลัง
คุกเข่าให้ได้
เอ็นหลังเอ็น ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เอา
ใช้เข่าได้ ชิดเข่าทีเดียวเลยดึกเลย
ไม่ขานี้จะมาหน้าหน่อย
ขาซ้ายต้องมาหน้า
ขาซ้ายต้องมาหน้าเดี๋ยว
อ๋ออยู่
ขาซ้ายจะมาหน้าหน่อย
ปั๊ม
ตูนหัวเราะดังว่ะ
เออ นะ
ลองจับสายนี่ลองจับสายแล้วก็ปล่อยมา
ปล่อยไปปล่อยกระดกมามือไม่จับ
นี้นะจะอยู่อย่างนี้ ปึ๊บจากตรงนี้มา
พยายามเอาขา
เอ็นหลัง
เยอะ
เพราะน่าจะหนัก
สอง
เนี่ย
หมดเลยละ
หมดแรงแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็สาวขึ้น
โทน
มือไปคว้าคันเร่ง
คว้าคันเร่งใช่
ต่อใต้ลม
ใต้ร่ม
แล้วก็ control ครับ
control นี่
ครับ กับสายแดงไม่แน่ใจ เพราะมันถ้าถูกมันจะ
แรงเลยครับ
เนี่ยฮะเนี่ยถูกแล้ว ทำสายแดงขึ้นมาปั๊บ control
ผมเกี่ยวนี่ออก
แดงประตูครับ
พอก่อน
แล้วก็สายแดง
แล้วก็สายแดง
นั่นแหละครับลองกลางดูครับกลางดู แล้วก็เดินหน้าให้ตึงหน่อย
โอเคพอ
นิดเดียวพอแล้วก็ลองสตาร์ท
เอาสตาร์ท
เร่งหน่อยก็ได้ช่วยเร่งหน่อยครับ
ติดละ
เห็นไหมครับ สตาร์ทครับติดแล้วครับ
เดินหน้ากลับมา ขยับเดิน2 ก้าว
เบาครับเบา
พออ่ะดับเครื่องก่อนเดี๋ยวพอถึงมั่ว อ่ะลองเอาลง
แต่นี่ลงนี่แหละ
ลงก็
ตอนนี้
ไม่เป็นไร
ขายกลับ
เขาบอก
สบายน้อง
เดี๋ยวผมขอแค่ผมขอลูกใหม่นะ
ลองเหยียบเส้นย่าเหยียบสายเส้นอ่ะสายอ่ะ สายนู้นสายเหยียบอ่ะ ได้ ดึง ดึง
นั่นแหละเดี๋ยวรู้จังหวะแล้ว
ตอนนี้จอมจับสายแดงเมื่อกี้มองเห็นไหมครับ สายแดงเนี่ย มันต้องเอานิ้วโป้ง
อันนี้ต้องอยู่บนใช่ไหม
ใช่มันอยู่บนนะถูกต้องแต่ว่าเมื่อกี้เรามือไปจับอย่างนี้เพราะไอ้สายเนี่ยจริงๆพอมันก็ลอยมันจะลอยอย่างนี้
เขาก็แสดงว่าความจับ
ใช่ใช่ถูกต้องความจับเพราะเดี๋ยวว่าตอนมันเหาะขึ้นมันจะดึงขึ้นข้างบน
ไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนหอกไปว่ากันอันนี้ทำแค่นี้ขอให้มันมั่วๆไปได้อ่ะ
มันจะพัน
ก็ยังไงก็ฝากติดตามต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับผมทุกอาทิตย์ครับผมฝากด้วยครับเผาขนครับ